อะไรนะจ๊ะ ได้เอาป๋าทำอะไรทำด้วยกันไหม
ผมปวดหลัง
อ้าวหันหลังมา หันหลังมา แฟนป๋าเหรอ
ครับ
เอาพร้อมทำพร้อมกันเลยนะ ขออนุญาตใช้เท้าวางหน่อยนะยืดขาไปเลยนะ ยืดขาตัวชิดกันเลย ชิดกันเลย ซื้อเทียนอย่างเดียวนะเนี่ย ซื้อเทียนสักคนละ200ก็ได้นะป่านะวัดไหนก็ได้นะไปถวายพระสงฆ์นะ อุทิศงูเปรต มดพญานาค ไม่ใช่โหง ปีศาจแดงด้วยแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดด้วย แล้วพญานาคดำด้วยนั่นแหละ นะเดี๋ยวทำที่ผู้หญิงก่อนนะ ป๋าอยู่นั่นแหละ ตะขาบเลยนะตะขาบไฟอ่ะ หลังนี่5 ท่อนเลยนะเนี่ย นะ มันหลังหักเลยนะ
แต่มันจะตึงตรงส่วนล่าง มันจะตึงตรงนี้ค่ะอาจารย์
เอาเสกหมดแล้วนะ
ต้อง
ลุกเลย
หัวเข่าด้วยนะคะอาจารย์
ทั้งตัวสิเสกทั้งตัวลุกเลยดีตัวขึ้นเลยนี่มาตรงนี้นี่เกาะตรงนี้เห็นข้างหลังไหมนี่ นี่เกาะตรงนี้แล้วก็ดันตัว ไม่มีอะไรแล้วเสกตรงหมดแล้วนะ เนี่ยเราแค่ก้าวเดินอย่างเดียว เอาสร้อยออกมา สร้อยออกมา
มันลืมอธิษฐาน
ไม่เป็นไรก็ใส่คอแล้วก็ใช่ไหมพลังก็เข้าไปแล้ว เดินนะ
แต่พอเข้ามา
เดิน เดินดูลองเดินดู ลุก ดีเก่ง เดี๋ยวสมมติอยู่บ้านคนเดียวนะจะได้ปลอดภัยเนาะ ไม่มีอะไรแล้วเสกให้ทั้งตัวนะไม่ต้องไปกังวลนี่เอาขึ้นมานั่งก่อนมานั่งก่อน นั่นแหละ ดี ลุกเลยสบายสบาย นั่นแหละเหมือนเราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะเราจะได้ลุกได้ นะสบายสบาย ทีนี้ลุกนะลุกแล้วเดินนะ ลุกแล้วเดินลุกขึ้น ลุกเลย
ใหญ่
เนี่ย <laughs> อ้าวลุก ลุกเลย ลุก นี่ ลุกเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยนะลุกเลย ยืนตัวตรง เดี๋ยวจะช่วยพยุงให้ ยืนตรง นี่เนี่ยประคองหลังให้ไม่ต้องกลัว ยืนตรงนะโอเค เก่ง ดีแล้วเห็นไหมล่ะยืนได้แล้วเห็นไหม ยืนตัวตรงนะ ยืนตัวตรงดี ดีแล้วเห็นไหม ยืนตัวตรง ดี
ยัง
ยืนนะยืนก่อน
ที่พยุพ่อหมอพยุงหมอพยุง
เอาละ
หมอพยุง
ยืนตัวตรงยืนตัวตรงเฉยๆก่อน
เอาบัตรจอดรถมาให้ปั๊มด้วยนะบัตรจอดรถอ่ะเขาจะให้มา
ดี ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็นั่งมา
บัตรจอดรถอะเขาให้มาไหมเอาบัตรจอดรถเอามาด้วย
ไม่มีแรงนะตรงนี้ ลุกก่อนอ้าวลุกเลย ลุกมา ดี เก่งแล้ว ดีนั่นแหละ แต่ที่บ้านมีพวก walker อะไรไหม อ๋อค่อยๆเดินให้พี่เขาค่อยๆลุกแล้วก็ค่อยเดินนะพี่เนาะน่าจะได้ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกเอานะ นะฮะตอนนี้เริ่มมีแรงขึ้นไหม เริ่มมีพลังไหมเราไม่ต้องเอาวิ่งก่อนเลยนะต้องให้มันแบบค่อยๆทีละนิดทีละนิดนะฮะไปทำบุญก่อนดีกว่า นะไปทำบุญก่อนดีกว่าเนาะ แล้วค่อยมาค่อยแวะมาใหม่นะพี่เนาะ จ้ะให้หายไวๆนะ หายไวๆ หายไวๆนะ โอเคไปทำบุญนะจ้ะ โชคดีนะ ปลอดภัยนะ